ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่ง ผู้อำนวยการสถานศึกษา เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือนครั้งที่หนึ่งของนายอัศวิน สิทธิประภา ผู้อำนวยการชำนาญการ ตำแหน่ง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแม่อุมพาย สังกัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขตสอง ข้อมูลพื้นฐานของโรงเรียน เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสองถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีนักเรียนทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เจ็ด คน รายงานผลการปฏิบัติงานในรอบ หก เดือนที่ผ่านมา ของนายอัศวิน สิทธิประภา ได้รับการบรรจุแต่งตั้งในตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาเมื่อวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก รวมระยะเวลาที่ปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาประมาณ สี่ เดือน ซึ่งมีผลการปฏิบัติงานที่เกิดขึ้นดังต่อไปนี้ องค์ประกอบที่หนึ่ง การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลในการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ตอนที่หนึ่ง ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านที่หนึ่ง การบริหารงานวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ หนึ่ง การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยมีแผนพัฒนาที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ ครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา มีการประเมินความต้องการจำเป็นของผู้เรียนและผู้ที่เกี่ยวข้อง มีส่วนร่วมในการพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน และมีการดำเนินการตามแผน สอง การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาให้มีความทันสมัยสอดคล้องกับความต้องการจำเป็นของผู้เรียนและท้องถิ่น โดยมีผู้บริหาร ครู ผู้ปกครอง และชุมชนมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหา และจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา มีองค์ประกอบที่ถูกต้องครบถ้วน มีการนำหลักสูตรสถานศึกษาไปปฏิบัติจริงในการจัดการเรียนรู้ มีการนิเทศติดตามในการใช้หลักสูตร มีการนำผลการนิเทศติดตาม และการประเมินผลมาปรับปรุงพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา สาม การพัฒนาการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และปฏิบัติการสอนของครู มีการเตรียมการจัดการเรียนรู้ วิเคราะห์ผู้เรียน ออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ เลือกสื่อและแหล่งเรียนรู้ มีเครื่องมือวัดและประเมินผล จัดกระบวนการเรียนรู้ตามแผนพัฒนา และนำผลไปปรับปรุงพัฒนากระบวนการจัดการเรียน รู้ สี่ ส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ห้า การนิเทศกำกับติดตามการประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา ส่งเสริมกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ มีการประกันคุณภาพการจัดการศึกษาภายในสถานศึกษาอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง หก การศึกษาวิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา มีการจัดทำรายงานประจำปี เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา และนำผลไปแก้ไขปัญหา และพัฒนาการจัดการเรียนรู้ของสถานศึกษา ด้านที่สอง การบริหารจัดการสถานศึกษา หนึ่ง มีการบริหารจัดการการศึกษา ด้านงานวิชาการ ด้านงานบริหารงานบุคคล ด้านงบประมาณ ด้านบริหารงานทั่วไป เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี สอง ส่งเสริมและพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรการศึกษา ในสถานศึกษา โดยเน้นทักษะการใช้ภาษาไทย ภาษาต่างประเทศ และทักษะการใช้เทคโนโลยี ด้วยวิธีการต่างๆ อย่างเหมาะสม สาม การบริหารกิจการผู้เรียน และการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน มีสารสนเทศและแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับการบริหารกิจการผู้เรียน ประชุมชี้แจงบุคลากร มอบหมายงาน มีกรรมการนักเรียน เครือข่ายผู้ปกครอง และจัดกิจกรรมช่วยเหลือผู้เรียน สี่ การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ให้มีโอกาส ความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ด้านที่สาม การบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม หนึ่ง กำหนดนโยบายแผนกลยุทธ์ในการพัฒนาสถานศึกษา ร่วมกับครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน และเครือข่าย โดยใช้ข้อมูลเชิงประจักษ์เป็นฐาน เพื่อเป็นแนวทางในเชิงรุกในการพัฒนาสถานศึกษา และคุณภาพผู้เรียน สอง การบริหารการเปลี่ยนแปลง และนวัตกรรมในสถานศึกษา เพื่อพัฒนาสถานศึกษา สร้างหรือนำนวัตกรรมเทคโนโลยี มาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษา และผู้เรียน ส่งเสริมสนับสนุนการมีส่วนร่วมในการบริหารการเปลี่ยนแปลง และนวัตกรรมในสถานศึกษา เพื่อให้เกิดการพัฒนาสถานศึกษาอย่างยั่งยืน ด้านที่สี่ การบริหารงานชุมชนและเครือข่าย หนึ่ง การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ เสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม ช่วยเหลือและพัฒนาคุณลักษณะประสงค์ของผู้เรียน สอง การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา ประสานความร่วมมือกับชุมชนและเครือข่าย ในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชนและงานจิตอาสา เพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้แก่ผู้เรียน สถานศึกษาและชุมชน และเสริมสร้างวัฒนธรรมท้องถิ่น ด้านที่ห้า การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ หนึ่ง การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ เพื่อให้มีความรู้ความสามารถ ทักษะ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษ เพื่อการสื่อสาร และการใช้เทคโนโลยีเพื่อการศึกษา สมรรถนะทางวิชาชีพผู้บริหารสถานศึกษา และรอบรู้ในการบริหารงานมากยิ่งขึ้น สอง การนำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเอง และวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ตอนที่สอง ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทาย ประเด็นท้าทายเรื่อง การพัฒนากายภาพสู่คุณภาพของโรงเรียนบ้านแม่อุมพาย สังกัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขตสอง โดยใช้กระบวนการ ซี เอส Model สี่องค์ประกอบแห่งการบริหารจัดการสถานศึกษา ดำเนินการด้วยกระบวนการ พี ดี ซี เอ โดยมีการดำเนินการดังนี้ หนึ่ง การจัดตั้งเป้าหมายร่วมกัน จัดประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา คณะครู สะท้อนผลการจัดการเรียนรู้ และการบริหารงานในภาคเรียนที่ผ่านมา เพื่อนำมาพัฒนาร่วมกัน สอง การวางแผน จัดตั้งโครงการ กำหนดงบประมาณ กิจกรรม ระยะเวลาในการดำเนินงาน องค์ประกอบที่หนึ่ง Smart School โรงเรียนน่าอยู่ ฝ่ายบริหารทั่วไป ซ่อมแซมบ้านพักครู ห้องน้ำ ล้อมรั้วรอบบริเวณโรงเรียน จัดหาถังเก็บน้ำสำรอง ซ่อมแซมท่อน้ำบริเวณโรงเรียน จัดหาที่กรองน้ำสะอาดให้นักเรียนดื่ม ตัดแต่งกิ่งไม้ที่อันตราย พัฒนาอาคารสถานที่ แหล่งเรียนรู้ ภูมิทัศน์ พื้นที่สีเขียว สิ่งอำนวยความสะดวก สร้างความปลอดภัยทั้งในและนอกบริเวณโรงเรียน ประสานความร่วมมือจากชุมชนและหน่วยงานภายนอกมาสนับสนุนโรงเรียน องค์ประกอบที่สอง Service Mind คุณครูมีจิตบริการที่ดี ฝ่ายบริหารงานบุคคล ส่งเสริมสนับสนุนบุคลากรผ่านการอบรมต่างๆ ให้คำแนะนำ คำปรึกษา และสร้างขวัญกำลังใจให้กับครูและบุคลากรทางการศึกษา องค์ประกอบที่ สาม Student Quality Assurance มีการประกันคุณภาพผู้เรียน ฝ่ายบริหารงานวิชาการ พัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา กำหนดเป้าหมาย ตัวชี้วัด และประกันคุณภาพผู้เรียน ตามมาตรฐานตัวชี้วัด จัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เสริมสร้างวินัยเชิงบวก เสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม และคุณสมบัติพึงประสงค์ ส่งเสริมโภชนาการและสุขภาพอนามัยที่ดี และจัดการเรียนการสอนโดยใช้ Active Learning ติดตาม ดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างทั่วถึง ส่งผลให้คะแนน อาร์ ที สูงกว่าระดับจังหวัด และเด็กหญิงกันวรา จินดาจรัสวิไล ได้คะแนนโอเน็ต วิชาภาษาไทยสูงกว่าระดับประเทศ องค์ประกอบที่ สี่ Supporter โรงเรียนมีผู้สนับสนุนทุกด้าน ฝ่ายบริหารงานงบประมาณ จัดทำระบบบัญชี การจัดซื้อจัดจ้างให้เป็นปัจจุบัน โปร่งใส ตรวจสอบได้ ประสานกันมีส่วนร่วมในการสนับสนุนการจัดการศึกษาจากทุกฝ่าย องค์ประกอบที่ สอง การประเมินการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา นำหลักการของผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขต สอง สถานศึกษาปลอดภัย น่าดู น่าอยู่ น่าเรียน น่าเชื่อถือ มาเป็นรูปแบบในการบริหารจัดการเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยมีการปรับปรุงการสถานที่ เช่น รั้วรอบโรงเรียน ตัดแต่งกิ่งไม้ ซ่อมแซมประตู วางระบบประปาใหม่ จัดหาน้ำดื่ม จัดการเรียนการสอนโดยเน้น อ่านออกเขียนได้ โดยใช้กระบวนการบันไดห้าขั้น ทำให้คะแนน อาร์ ที สูงกว่าระดับจังหวัด และผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเพิ่มขึ้น องค์ประกอบที่ สาม การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรมจริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ประพฤติและปฏิบัติตน รักษาวินัย มีคุณธรรมจริยธรรม ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี โดยยึดถือและปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพอย่างเคร่งครัด